ก็วันนี้มาแสดงความยินดีกับ The Master นะคะ ครบรอบหนึ่งปีนะคะ ก็เป็นสถานเสริมความงาม แบบว่าไฮโซอันดับหนึ่งนะคะ มาก็ได้รับบริการอย่างดีเสมอจากที่นี่นะคะ ก็อยากแสดงความยินดีกับ The Master ด้วย เพราะว่าก็เสริมความสวยและความหล่อให้กับเราทั้งสองคน <laughs> ก็พาพามาด้วยเพราะว่าเพิ่งกลับมาถึงได้ไม่กี่วันนี้เอง
คิดว่าแบบมาลองดูคอเจ้าสาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
คง ฉันน่ะภูมิใจในนกบนหัวเธอ ไม่หรอกค่ะไม่คือเราอยู่ในวงการนี้เราก็ต้องดูดีเสมอนะคะ ก็หวังว่าที่นี่ก็อาจจะคงจะช่วยให้เราผอมสวยได้อะไรอย่างนี้ในรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนมอง
แต่ว่าเรื่องผิวอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ดีอยู่แล้ว
หลายคนมองว่าวันนี้ควงกันมาสว่านเชียวอะไรอย่างงี้
ก็จริงๆก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
บอก
เรียกว่าเป็นการเปิดตัวเลยหรือเปล่าคะ
นักข่าวเยอะขนาดนี้
เตือนทายยังตกใจเลย ไม่ได้คิดว่าจะมากันเยอะอย่างนี้ ก็ดีใจกับ The Master ด้วยค่ะที่วันนี้ทุกคนให้ความสนใจกับที่นี่
จริงๆบอกเขาก่อนไหมคะว่าจะมาเจอสื่อเยอะอะสื่ออะไรเงี้ย
เอ่อก็บอกค่ะ บอกว่าก็คงเจอพี่ๆนักข่าวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาโอเคไหมคะที่แบบหรือว่าชินหรือยังกับการที่แบบเจอนักข่าว
วันนี้คงต้องชินมั้ง เพราะว่าวันนี้เราเราบอกแล้วว่าเรามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขามาด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าเพิ่งกลับมาจริง ๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนที่แบบช่วงสามสี่เดือนที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลย เพราะว่าตัวทาก็ยุ่งเรื่องคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเมืองนอกไปอยู่ที่อเมริกา ส่วนเขาก็กลับไปทำงานที่บ้านแล้วก็ไปอยู่กับกับกับครอบครัวด้วยเช่นเดียวกัน ก็เลยก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ก็เลยตอนนี้ค่อนข้างตัวติดติดกันเป็นแตงเม
ค่ะพี่ทาคะหลายคนแบบเฝ้ารอเพราะว่าเห็นในรูปก่อนแต่วันนี้เห็นตัวจริงหลายคนว่าหล่อมากเหมือนเหมือนเทพบุตร
ขอบคุณค่ะ ดีใจ
เรียกได้ว่าวันนี้คือเปิดตัวแบบเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
คือมันอย่าเรียกคือจริง ๆ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรมาตั้งนานแล้วใช่ไหมก็คุยก็คุยเรื่องเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตาค่ะทำไมไม่ให้สัมภาษณ์คู่กันไปเลยคะวันนี้
คุณจะสัมภาษณ์ก็ไม่ล่ะ
คือเดี๋ยวต้องหาเวลาไปเทรนภาษาไทยก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวให้สัมภาษณ์คู่กันอะไรอย่างนี้
ก็ เขาพูดได้แค่สามคำอะค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอน้ำหน่อยครับ <laughs> ได้แค่เนี้ย ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ปีกว่าแล้วค่ะ ปีกว่าแล้ว
กับพี่ทาค่ะบอกว่านานๆจะมาเจอกันบอกเขาที่เมืองไทยที่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเหมือนที่บอกค่ะ เป็นเรื่องปกติที่ถ้าเป็นคนต่างชาติพอมีถ้าจะมาอยู่ประเทศไทยก็ต้องขอวีซ่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างครั้งที่แล้วเขาก็ขอมาได้แป๊บเดียว แต่ครั้งนี้ขอมาได้นานหน่อยก็ดี
แล้วอย่างนี้มีแผนจะไปไหนกันบ้าง ครับไปไปเที่ยวที่ไหน
ตอนนี้คงยังอะค่ะเพราะว่าทาเตรียมตัวสำหรับหกสองสิบสามอยู่ ก็คงจะให้ ให้อยู่ให้กำลังใจทางด้านจิตใจกันมากกว่าสำหรับหกสองสิบสามวันที่เก้ากับสิบเดือนพฤศจิกาที่จะเกิดขึ้น
อยู่ที่นี่กี่วันยังไง
ครั้งนี้เหรอคะครั้งนี้เขาอยู่ได้เป็นปีเลยค่ะ
พี่ทาคะหวานขนาดนี้จะมี plan ข่าวดีอะไรไหม
ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอน ไม่ต้องลุ้นค่ะไม่จัดแล้ว
กับเขาไปแล้วเหรอครับพี่
คือจะจัดเหมือนเดิม
ถ้าถ้ามีอะไรก็คงจะแบบว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบเงียบๆมาก อาจจะมีแค่เราสองคนพอแล้ว
นี่คือเขตจาก
แล้วก็พยานก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ ของเราของหนู ที่ไปละเด้อ
พี่ทาหลายกลัวไหมแบบจากนี้ไปคนจะเริ่มจับจ้องมากขึ้นกับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
เออโดยมากก็ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วปะคะเพราะว่า เราเป็นคนที่อยู่ในวงการนะคะเราทำอะไรมันก็มักจะเป็นเรื่องแบบนี้เสมอ ก็ถือว่าจริงๆแล้วคือสำหรับพาทาไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกยังไงแต่สำหรับพาทารู้สึกว่าทายินดีที่ที่ยังมีคนรักและก็ให้ความสนใจทาอยู่อย่างเรื่องอย่างนี้แล้วก็เป็นห่วงเพราะอย่างทุกคนก็เหมือนแบบอยากลุ้นลุ้นเลยแบบว่าอยากให้แต่งงานอยากให้นู่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆเรื่องแต่งงานก็เป็นข่าวดีแต่ว่าสำหรับตัวทาเองค่ะรู้สึกว่าเออตอนณตอนนี้มันก็ลงตัวอยู่แล้วทาไม่ได้แบบต้องการอะไรมากไปกว่านี้
พี่ทาเขาอันนี้คือตกลงกับเขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับว่าไม่มีแบบแต่งงานใหญ่โตอะไรเงี้ย
ครู ทาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรค่ะแต่ทาต้องการอย่างนี้
คือแต่ว่านะ moment นี้คือ happy happy เวอร์
ใจเย็นๆไหมอะทีละเรื่องเนาะเพราะว่าเรื่องคุณพ่อก็เพิ่งจบไปเอง อยู่ดีๆมีงานเศร้าแล้วทำไมมันมีเรื่องยินดีเลยทันทีก็คงไม่คงไม่ใช่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่หรอกค่ะคือค่ะก็ว่าเอ่อในที่สุดคนเราถ้าอยู่ด้วยกันมันก็อยู่ที่ความความแบบสบายใจอยู่ด้วยกันแล้วก็ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอย่างเรื่องคุณพ่อตอนนี้เราโอเคแล้วไหมคะสภาพจิตใจ
ยังยังยังเมื่อวันก่อนยังแบบว่ายังคือคิดว่าเออถ้ามีคอนเสิร์ตจะร้องเพลงอะไรให้คุณพ่อดีอะไรเงี้ยก็นั่งทำการบ้านทำไปทำมาก็ก็ร้องยังร้องไห้อยู่ค่ะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าก็เป็นคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วเราคงไม่มีวันเอ่อไม่มีวันที่จะ ลืมได้ ค่ะแต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็ทำชีวิตให้ดีที่สุด
เป็นกำลังใจดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีค่ะขอบคุณค่ะ